เจตเตอร์ต้อง่วงให้วิสองและมีสิบสองเป็นหมู่นั้นในกนรณีสักนี่มันบ้าอะไรเนี่ยโอ้วีสิบเอ็ดเขากดที่นายมาบ,าย,บายใจในที่พีรก็มีอธิบายนายฟังด้วสิฉันไม่คิดว่าฉันไม่มีเวลาแล้วไปไอ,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 อ้นุ่นพีแต่แค่นั้นจะเก่งกว่าน,นี้สิกระสุนนั่นมันเข้ามาที่หัวของฉัน แล้วมันทำให้ฉันตาบอดสีอยากเลืดผลจริงๆไหมคนสร้างไม่ขี้เกียจนะมาเฟียเตลีนจะมากันทีไปเดี๋ยวอะไรได้มาเฟียเตลีนอย่างนั้นเลยฉันมีแผนแล้วล่ะให้พวกมาเฟียเตลีนดูพิซซ่าที่แสนจะน่ากินนี่สิมันมัไม่หย่านั่นแกคิดจะทำอะไรของแกน่ะและจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าฉันใส่สับปะรดกระป๋องนี่ลงไปมัมมันไม่หย่าอย่าทำนะแกมัน โครร้ายเกินไปโอ้ฉันทำและทำแน่เก <c oughs> ินเวลาแล้วพี่เค้กมันเกิดตรงให้ B10 แล้วเข้ารับทราบได้เค,ค้กมาละได้เวลาส่งให้ B10 แล้วสินะเดี๋ยวก่อนไอ้หนูเ <c oughs> อ็งลืมใจตังแค่เป็นเพื่อนกั